ขอต้อนรับทุกท่านรับชมการดำเนินกิจกรรม บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2565 ของโรงเรียนอนุบาลบางกรวยวัดศรีประวัติ โดยมีกิจกรรมทั้งหมด 8 กิจกรรมดังนี้ กิจกรรมที่ 1 ไม่เห็น ไม่ได้ยิน นักเรียนจะได้เรียนรู้ผ่านการร่วมเล่นเกมปริศนาเฮฮา และเกมปิดตาตีปี๊บ ซึ่งกิจกรรมนี้นักเรียนจะตระหนักถึงความสำคัญของตาและหูได้ดีก็ต่อเมื่อส่วนนั้นไม่สามารถทำงานได้ตามปกติ หากเราขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไป จะทำให้การใช้ชีวิตประจำวันลำบากขึ้น โดยนักเรียนต้องระดมความคิด หาวิธีการอื่น การสื่อสาร แทนการพูดหรือการฟังเสียง ซึ่งจะทำให้นักเรียนเกิดทักษะส่วนบุคคลในการเข้าใจและยอมรับอัตลักษณ์ของตนเอง กิจกรรมที่ 2 ลายนิ้วมือ เป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของบุคคลได้อย่างแม่นยำ ในกิจกรรมนี้ นักเรียนจะได้เรียนรู้รูปแบบของลายนิ้วมือ และการทำพิมพ์ลายนิ้วมือของตนเอง และเปรียบเทียบลายนิ้วมือของตนเองกับเพื่อนๆคนอื่นๆ ผ่านกิจกรรมนักสืบลายนิ้วมือ ซึ่งจะทำให้เกิดทักษะกระบวนการที่สำคัญ คือ การจำแนก และทักษะส่วนบุคคลในการยอมรับเอกลักษณ์ของร่างกาย กิจกรรมที่ 3 ตรงนั้น ตรงนี้ ตรงไหน นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกาย ผ่านเกมปริศนาคำทาย อยู่ที่ใดของร่างกาย โดยนักเรียนจะปฏิบัติกิจกรรมโดยใช้การสังเกต และใช้อุปกรณ์ในการวัดความยาวของร่างกาย และบอกรูปร่างลักษณะของแขนและมือของมนุษย์ ทำให้เกิดทักษะกระบวนการด้านการสังเกตและอภิปรายความแตกต่าง กิจกรรมที่ 4 การปรุงรส แก้รสซุป นักเรียนจะได้เรียนรู้ผ่านการออกแบบและการทำทดลอง เพื่อแก้ไขสถานการณ์ซุปรสเค็ม เริ่มจากการทำซุปเจือจางจากรสเค็มจากน้ำเปล่า และเกิดรสหวานนำ สิ่งที่สำคัญของกิจกรรมนี้ คือการทำทดลองอย่างมีขั้นตอนและเป็นระบบ และเป็นการทำงานร่วมกันเป็นทีม
กิจกรรมที่ 5 การทดสอบความรู้สึก กิจกรรมนี้นักเรียนจะวัดความรู้สึกที่ถูกกระตุ้น โดยให้นักเรียนผลัดกันใช้ปลายดินสอสองแท่ง จิ้มลงไปที่ส่วนต่างๆของร่างกาย เพื่อสังเกตว่าแต่ละส่วนรับรู้ได้ต่างกันอย่างไร โดยในแต่ละส่วนของร่างจะมีหน่วยรับความรู้สึกที่แตกต่างกัน และระยะห่างสิ่งกระตุ้นมีผลต่อการรับความรู้สึก ในกิจกรรมนี้นักเรียนจะเกิดทักษะทางสังคม การรับฟัง และการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน กิจกรรมที่ 6 ความสูงของฉัน นักเรียนจะได้วัดร่างกายของตนเอง เพื่อนำไปสู่การหาความสัมพันธ์ของสัดส่วนของร่างกาย ซึ่งจะพบว่าร่างกายของเรามีความยาวประมาณ 6-7 เท่าของความยาวของเท้า โดยใช้หน่วยวัดที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐาน และหน่วยวัดที่เป็นมาตรฐาน ในกิจกรรมนี้นักเรียนจะเกิดทักษะที่สำคัญ คือ ทักษะกระบวนการด้านการพยากรณ์ การเปรียบเทียบ รวมไปถึงการใช้เครื่องมือวัด กิจกรรมที่ 7 มือยาง กิจกรรมนี้นักเรียนจะเห็นความสำคัญของกระดูก โดยสังเกตกระดูกจริงในบริเวณมือจากฟิล์มเอ็กซเรย์ และสามารถสร้างมือจำลองจากมือยาง เพื่อเปรียบเทียบมือจำลองที่สร้างขึ้นกับมือจริงของตนเอง จะทำให้เกิดทักษะที่สำคัญคือ ทักษะกระบวนการจากการสร้างแบบจำลองมือยาง และการอธิบายหน้าที่ของกระดูกและมือ กิจกรรมที่ 8 การได้รับกลิ่น นักเรียนจะได้ทดสอบการรับกลิ่นของแต่ละบุคคล โดยทั่วไปคนเราจะได้รับกลิ่นก็ต่อเมื่อกลิ่นนั้นมีระดับความรุนแรงในระดับหนึ่ง กิจกรรมนี้นักเรียนจะได้ทดลองตามหาต้นกำเนิดของกลิ่น เริ่มจากการสร้างชุดสารละลายที่มีปริมาณของสารที่ใส่ลงไปในน้ำในระดับต่ำสุดได้ และให้เด็กๆแต่ละคนผลัดเปลี่ยนกันดมกลิ่นของสารละลายนั้น เปรียบเทียบการรับกลิ่นของตนเองและเพื่อนนักเรียนคนอื่นๆ กิจกรรมนี้จะทำให้เกิดทักษะที่สำคัญคือ ทักษะกระบวนการจากการทดลอง กิจกรรมทั้ง 8 กิจกรรม ส่งเสริมพัฒนาทักษะทางด้านวิทยาศาสตร์ของนักเรียนได้ฝึกการสังเกต การคิด ตั้งคำถาม และค้นหาคำตอบด้วยตนเอง โดยมีครูเป็นผู้อำนวยความสะดวกการเรียนรู้ และจัดบรรยากาศการเรียนรู้ที่เหมาะสมให้กับผู้เรียน สามารถพัฒนาคุณภาพการศึกษาในระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ได้อย่างดี